ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับช่องคนส่องเหรียญจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับที่คาดว่าวันข้างหน้าอาจจะมีราคานะครับ มากกว่าหน้าเหรียญ นะครับ มาดูว่าเหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆมาติดตามรับชมนะครับ พร้อมๆกันว่า เป็นเหรียญปีพศไหน ทำไม ถึง เอาเหรียญปีพศนี้มาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะนะครับนักสะสมมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เหรียญปีพศนี้นะครับ มีผลิตออกมานะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ และ มีความพิเศษก็คือนะครับ มีการผลิตออกมาสองบล็อกนะครับ มาดูมาชมพร้อมๆกันเลยครับว่าเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ เราจะทำการแยกเหรียญนะครับ นะครับผม เหรียญที่ผมให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ติดตามรับชมณขณะนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับขององค์รัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ว่าเป็นปีพศไหนนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ เป็นปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบหก นะครับ ซึ่งมีการผลิต โดยกันสองบล็อกเล็ก ออกมาด้วยกันสองบล็อกนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญนะครับ ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับก็จะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ วงขอบเหรียญก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูนะครับว่าความพิเศษของเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เป็นเช่นไรนะครับ มาดูนะครับมาดูเหรียญแรกก่อนนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็จะเป็น เป็นเหรียญนะครับปีสามหก คือเป็นเลขหก เลขหกม้วนเล็กนะครับ ซึ่งมี มีหัวอยู่ตรงนี้นะครับ หัวเลขหกนะครับ จะจะเล็กนะครับเล็ก ก็คือ เป็นหกเล็กนะครับและก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลขหกม้วนใหญ่นะครับ ซึ่งเลขหกม้วนใหญ่นี้ก็จะหายากกว่านะครับ ซึ่งผลิตออกมาสองบล็อกนะครับมาดูจำนวนการผลิตของ เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับ ถือว่าค่อนข้าง จะผลิตเยอะนะครับ แต่ทั้งสองบล็อกนี้นะครับ น่าจะผลิตรวมกันนะครับ ผลิตรวมกันคือ จำนวนการผลิตที่สองร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับ แต่ที่หายากนะครับก็จะเป็น เป็นเหรียญนี้นะครับ ม้วนใหญ่นะครับ ซูมนะครับซูม จะได้เห็นชัดๆว่ามัน เหรียญสองเหรียญต่างกันยังไงนะครับ สังเกตตรงเลขหกนะครับ น่าจะชัดเจนนะครับ นี่คือม้วนใหญ่นะครับม้วนใหญ่จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือม้วนเล็กนะครับ นี่คือความพิเศษครับของบล็อกนี้นะครับ แต่ณปัจจุบันยังไม่ค่อยมี คนที่เข้ามานะครับเกี่ยวกับ สนใจมากนักนะครับเกี่ยวกับเหรียญ สองบล็อกนี้นะครับแต่วันข้างหน้านะครับ อาจมีการเก็บสะสมนะครับและก็จะอาจมีการเก็บสะสมแบบ เป็นแพ็คคู่นะครับ และน่าจะมีราคา นะครับ ในวันข้างหน้าสูงแน่นอนนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชนิดหนึ่งบาทนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็เป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ซึ่ง มีจำนวนการผลิตที่ ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าแต่ว่าติดอันดับนะครับติดอันดับเหรียญหายากนะครับคือ อยู่อันดับที่ห้านะครับ ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับคืออันดับที่ห้า เพื่อนๆใครมีนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับ นักสะสมมือใหม่นะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาเรียนรู้พร้อมๆกับช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับที่ ค้นหาข้อมูลนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ติดตามรับชมนะครับ ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็ขออภัย ในบาง คำบางคำพูดนะครับที่อาจจะ ผิดพลาดไปนะครับก็ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็ มีข้อมูลสำหรับเหรียญหนึ่งบาท มาฝากประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม